ทอมโอฟลินเขาทำงานในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง และในปั๊มแห่งนี้ ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กอีกด้วย เช้าวันหนึ่งทอมมาทำงานตามปกติ และพบว่ามีห่อขนมวางบนพื้น และเขายังพบว่ามีผลไม้ตกอยู่บนพื้นด้วย เขาจึงได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในร้าน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และสิ่งที่เขาพบเจอก็คือซองขนม และตะกร้าผลไม้ที่ถูกจัดวางไว้ มันก็ตกลงสู่พื้นได้เองอย่างไม่มีสาเหตุเลยจริงๆ และทอมเองก็ไม่สามารถหาข้อสรุปของเรื่องราวนี้ได้เลย ชารอนเรคทอรี่เฮาส์ มันคือบ้านผีสิงที่โด่งดังอย่างมากในประเทศไอร์แลนด์ ในอดีตที่ผ่านมา สถานที่แห่งนี้ ได้มีผู้พบเห็นสิ่งลี้ลับ และเรื่องราวเหนือธรรมชาติเป็นจำนวนมาก จนมันถูกเล่าขานต่อๆกันมา รวมถึงมีหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ได้เขียนหนังสือบรรยาย ถึงช่วงเวลาที่เธอได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ กับครอบครัวของเธอ และก็ได้พบเจอเรื่องราวที่น่าขนหัวลุกต่างๆอีกด้วย และในค่ำคืนหนึ่ง ได้มีคนกลุ่มหนึ่ง อยากจะทดสอบถึงพลังงานจากวิญญาณที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านแห่งนี้ พวกเขาจึงตั้งกล้องตัวหนึ่งไว้ และได้นำลูกบอลไปวางไว้บนบันไดภายในบ้าน หลังจากนั้นไม่นาน ลูกบอลที่พวกเขานำไปวางไว้ มันก็ได้ค่อยๆเคลื่อนที่ และกลิ้งตกลงจากบันไดอย่างน่าขนลุก ซึ่งบริเวณนั้นก็ไม่มีใคร หรืออะไรมาทำให้ลูกบอลขยับเลยแต่อย่างใด จากร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่ง ที่มันได้ถ่ายติดบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติเอาไว้ได้ในค่ำคืนหนึ่ง โดยในค่ำคืนนั้น มันเป็นคืนที่มีอากาศหนาวเย็นและเงียบสงบเป็นอย่างมาก และซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ก็ยังเปิดให้บริการอยู่ แต่อยู่ดีๆมันก็ได้มีร่างของใครบางคน ที่มีลักษณะคล้ายกับเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง ได้มายืนอยู่หน้าประตูกระจก และก็ได้ยืนอยู่แบบนั้นเป็นเวลานาน แต่พนักงานที่อยู่ในร้าน ในตอนที่เขาเดินมาบริเวณเคาน์เตอร์ ก็ดูเหมือนว่าเขาเองไม่ได้สังเกตเห็นเด็กคนนั้นเลยแต่อย่างใด จนในที่สุด เด็กคนดังกล่าวก็ได้จากไป ชายคนหนึ่งเขาได้ติดตั้งกล้องขนาดเล็กไว้ในบ้านของเขา เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับสมาชิกในบ้าน และในค่ำคืนวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2020 เวลาประมาณ 1:20 น.เขาได้ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเกิดหิว และได้เข้ามาในบริเวณห้องครัวเพื่อหาอะไรกิน เขาจึงได้หยิบซีเรียลมาเทใส่ชาม แต่ในขณะที่เขากำลังเดินไปเปิดตู้เย็นเพื่อหานมมาใส่ซีเรียลอยู่นั้น เมื่อเขาหันกลับมาก็ต้องตกใจเล็กน้อย เมื่อกล่องซีเรียลที่วางอยู่ มันไม่ได้วางอยู่ตำแหน่งเดิมที่เขาวางไว้ในตอนแรก แต่เมื่อเขากำลังเทนมอยู่นั้น กล่องซีเรียลมันก็ได้ค่อยๆเคลื่อนที่ได้เองอีกครั้ง จนมันยิ่งทำให้เขาเกิดความสงสัยมากขึ้นไปอีก แต่เมื่อเขานำนมเข้าไปเก็บในตู้เย็น เมื่อหันมาก็ต้องพบว่ากล่องซีเรียลมันได้เคลื่อนที่ผ่านหน้าเขาไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เขานั้นกลัวมากและรีบวิ่งออกจากห้องครัวทันทีนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในไทยแลนด์แดนบ้านเฮา จากกล้องติดหน้ารถของบุคคลหนึ่ง ซึ่งกล้องตัวนี้มันก็ได้จับภาพเหตุการณ์ที่น่าขนหัวลุกได้ในค่ำคืนหนึ่ง ในขณะที่กำลังขับรถผ่านถนนสายหนึ่งในยามค่ำคืนไปตามปกติ อยู่ดีๆมันก็ได้ปรากฏร่างของบุคคลปริศนา ที่โผล่มาบนถนนอย่างไม่มีสาเหตุ ซึ่งลักษณะของบุคคลดังกล่าวจากคำบอกเล่าก็คือ เป็นชายมีอายุ ถือย่ามผ้าขาวม้าและสวมกางเกงขาสั้น กำลังเดินอยู่บนถนนสายหนึ่งท่ามกลางความมืดมิด และเมื่อรถคันดังกล่าวขับไปถึง ก็ต้องรีบหักหลบในทันที เพราะไม่มีใครคาดคิดเลยว่า ในยามค่ำคืน จะมีใครมาเดินบนถนนที่เปล่าเปลี่ยวตามลำพังเช่นนี้ได้
Come to me, the men in the dark said, or else you won't see the sunset.